สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะมาเป็นไพ่ แต่ละตำแหน่งนะคะ โอเค มาดูตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเราเคยทำคลิปแล้ว เราย้อนไปดูตัวเองเนาะว่าการที่เราพูดออกไปเนี้ย แต่เรารู้สึกว่าเวลาเราพูดออกไปแล้วเราบอกว่าบทที่หนึ่งแต่เราไม่มีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกว่ามันห้าวเกินอ่ะ มันดูแข็งกระทือไปอ่ะ แข็งทื่อ โอเค แล้วก็เลยต้องเติมค่ะลงไป ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ โอ้โห บะขำเล กูว่าแล้วเชียวมันต้องมี black magic มีคนทำของจริงด้วย ผู้ชายคนนี้ เนี่ยเหรอ อันหนึ่ง เป็นคนชอบเรื่องอะไรนะ18บวกยึดติด โดนควบคุม ชอบควบคุม ดูเหมือนจะประมาณว่า ข้างหน้าเขาแบบดูเหมือนนิ่งๆใช่ปะ แต่พอตกกลางคืนแล้วเขาก็จะเป็น The Devil ก็คือแบบตะบะแตก อะไรเงี้ยนะ ที่เขาซ่อนเร้นปิดบัง หนึ่งอะถ้าไม่โดนของอะโดนของอะไรโดนดูละโดนของ ถ้าสมมุติว่าไม่โดนของใช่ปะก็คือแบบ ชอบแอบมีแบบรักซ้อนชอบไปแอบพัวพันยึดติดอยู่กับเรื่องอย่างว่าอะไรพวกเนี้ยคือ หลงมัวเมาเมื่อหน้ามืดตามัวกับเรื่อง18บวกอะไรพวกเนี้ยชอบ มีแบบสัมพันธ์แบบ หลายๆคนอะไรเงี้ย ระวังนะ The Devil นะ ระวังนะมึงนะ มันมีอะไรที่แบบมันดูแบบ มันดูไม่ดีว่ะเฮ้ย อะไรวะพูดอะไรลืม แล้วก็ แต่รักซ้อนน่ะเหรอรักซ้อนก็คืออยู่ตำแหน่งที่แบบว่าความลับปิดบังก็คือปิดบังซ่อนเร้นก็คือ แอบไงแอบกระทำไงแอบกระทำชั่วไง คือไม่ให้ผู้คนรู้ไม่ให้ผู้คนเห็นชั่วทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะชั่วพอกันอ่ะสันดานชั่วพอกัน นั่นแหละถึงไปกันได้ไงโอ้โห แอบ ผู้หญิงก็แอบผู้ชายก็แอบ แล้วก็ เอาตังค์ไปให้เขาด้วยนะ คือให้เขาเลยอ่ะ ยื่นตังค์ให้เขาเลยนะ18บวกดีไม่ดีนะเขาพาไปทำอะไรที่แบบ ไม่ดี ก็ไปพาไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายก็เป็นไปได้หรือถ้า เป็นแบบไพ่หลอกลวงก็ได้คืออาจจะโดนหลอกก็ได้แบบว่า โดนหลอกเซ็นสัญญา หลอกแต่งงานเซ็นสัญญาคลุมถุงชน มัดมือชกอะไรอย่างนี้นะ แบบประมาณว่าเขาจะทำให้ผู้คนแบบ ประมาณว่าเขาจะควบคุมผู้คนใช่ไหมแต่กลับเป็นว่า เขาโดนควบคุมซะเองอะไรอย่างนี้นะดูท่าแล้วนะ แต่ทำไมหันหลังล่ะ ขออีกใบนะคะ Strength เขาพยายามควบคุมใครบางคน ที่ ไม่ใช่ควบคุม ขอโทษทีผูกพัน ไพ่ผูกพันขอโทษที I am sorry ไพ่ผูกพันความผูกพันก็มีความผูกพันก็คือคิดถึงใครบางคนแต่ใครที่จะแก้ของเขาได้เหรอสิ่งนี้นะก็คือ ถ้าเขาโดนของใช่ไหมคนที่แก้ของเขาได้ก็คือ ผู้หญิงคนนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นคนแก้ของเพราะว่าเขามีเวทมนต์ที่จะ บอกกล่าวท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของเขานะแล้วก็ คาถาที่ท่องคาถาที่เขาท่องให้ครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละก็คือเป็นมนต์ที่จะแก้ของให้กับ The Devil คนนี้นะให้หลุดพ้นนะ สำเร็จไหมก็สำเร็จนั่นแหละ ผู้ชายคนนี้เหรอคือเขาคิดถึง บุคคลในเรื่องนะบุคคลที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคือ คิดถึงความผูกพัน พันธนาการหรืออาจจะคิดถึงเรื่อง18บวกด้วยกับบุคคลนี้นะบุคคลที่เป็นบุคคลในครอบครัว นะ แต่ว่าไอ้ รักซ้อนอะไรมือที่สามก็คือก็แอบไงก็แอบอยู่แอบทำอยู่ แอบทำสมมติว่าเขาอยู่กับมือที่สามใช่ไหมตอนนี้นะแต่เรื่อง18บวกอะไรเงี้ยหรือเวลาเขานอนกับมือที่สามใช่ปะเขาก็จะมองมือที่สามเป็นคุณ เขาไม่ได้มองมือที่สามว่า เป็นมือที่สามนะที่ก็อยู่กับมือที่สามคือ เขาจินตนาการว่า เป็นคุณ หน้ามือที่สามคือเป็นคุณ ทุกครั้งที่เขามองมือที่สามก็คือเป็นคุณ กูดูแล้วแม่งก็ว่าน่าจะเป็นเขามากกว่าที่แบบ โดนกับดักตัวเองอ่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องคุณไสยด้วยก็ได้นะแต่ไม่ใช่คุณเป็นคนทำนะเป็นมือที่สามทำอะไรเงี้ยแต่คุณเป็นคนที่แบบว่าสามารถ แก้ของให้เขาได้เพราะคุณเป็นคนชอบสวดมนต์นั่งสมาธิและคุณก็จะบอกกล่าวครูบาอาจารย์ใช่ไหมหลังจากที่สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วครูบาอาจารย์ก็ช่วย ปัด เวทมนต์คุณไสยออกไปให้ไง เพราะผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากได้ไง ผู้ชายคนนี้ก็คือ ก็ที่อยู่กับสิ่งนี้นะก็คือโดน เวทมนต์คาถาแหละ ท้องปะวะ เรื่องนี้มันมีใครท้องไหมเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามีใครท้องไหม แต่ก็รู้สึกบางอย่างบางครั้งเขาก็รู้สึกผิดนะรู้สึกผิดอยากจะมาขอโทษคุณนะกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงเกิดสิ่งนี้เพราะว่า เป็นเขาเองที่ ไปเล่นเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะกับคนอื่นบุคคลอื่นบุคคลอื่นก็เลย เล่นแม่งเลยก็เลยทำคุณไสยใส่แม่งเลย นั่นแหละมันก็เลย โปะเชะนั่นแหละจังหวะโปะบะ เกิดขึ้นใช่ปะ ถ้าดวงตกใช่ปะกำลังดวงตก ถ้ากำลังดวงตกหรือจิตตกนะ ของพวกนี้มันแทรกไวมากเลยมันแบบ วึบเดียวเลย แต่ว่าคุณใส่มนต์ดำแล้วก็ กับบทสวดมนต์ที่คุณสวดใช่ปะ ก็ตีกันคุณแก้ได้แล้วเขาก็เติมคุณแก้ได้แล้วเขาก็เติมคุณแก้ได้แล้วเขาก็เติมแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขากระทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตหรือคุณเสียชีวิตกระทั่งหมายถึงชีวิตนะ แค่เขาคิด บุคคลเนี้ยเขาก็ตายห่าไปก่อนแล้วนั่นแหละไม่ต้องถึงคุณเลยอ่ะคือ แค่เขาคิดนะความคิดเขาก็คือทำให้ตัวเขาเองอะตายเลย ไม่ได้โกหก แต่สิ่งเนี้ยคือ เขาก็คิดนะ แบบว่า อยากจะมาขอโทษคุณนะขอโทษขออภัยขอขมาคุณนะ แต่เขามองหาคุณไม่เจอหรอก เพราะว่า กิเลสตัณหามันบังหน้าเขาอยู่แล้วแบบ คือมันสวนทางกันตลอดอะนะตีง่ายๆก็คือ สิ่งที่แบบสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเหมือนเขาเห็นคุณอยู่ตรงหน้าแต่เขาไม่เห็นเขาเห็นเป็นอย่างอื่น มองไม่เห็นคุณแต่พอวันหนึ่งเมื่อคุณไปแล้ว เขากลับโหยหาคุณคิดถึงคุณ อะไรเงี้ยแบบแปลกไหม ตอนนี้เหรอเขาอยู่กับมือที่สามเป็นยังไงล่ะ อยู่กับมือที่สามแล้วก็ ไม่มีความสุข คือมีแต่เรื่องร้อนใจ ไม่ลงรอยกันทะเลาะกันไม่มีความสุข ไฟกันตลอด เขาก็รู้สึกความรู้สึกก็คืออยากจะออกแล้วแหละอยากจะออกจากมือที่สามแล้วแหละ คุณใส่มนต์ดำมาเหรอก็ไม่เหลือแล้วแหละหมดแล้วเพราะว่าโดนถอดถอนไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว หรือกับสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะที่ก็โดน หลอกลวงโกหกอะไรก็แล้วแต่คือทุกสิ่งอย่างมันจะกระจ่างออกมาหมดเลยอะไรอย่างนี้นะ คือทุกสิ่งอย่างมันจะแดงมันจะกระจ่างหมดเลยถ้ามือที่สามไปทำอะไร อะไรเขาอะไรเงี้ยผู้ชายคนนี้คือไปแอบโกหก เรื่องอะไรก็แล้วแต่ผู้ชายคนนี้คือเขาจะรู้ความจริงว่ามือที่สามโกหก ที่จริงเปิดแค่สามใบนั่นแหละแต่ฉันอยากเปิดต่อเหมือนท่านซื้อว่าอยากเปิดต่อ <laughs> เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองอยู่ข้างหลัง เฉลิมฉลองอยู่ข้างหลังก็คือว่า ไม่อยากเฉลิมฉลองแล้วไม่อยาก อยู่กับมือที่สามแล้วไม่อยากมี third party แล้วไม่อยากแล้วนี่ เนี่ยไม่อยากทำแล้วเนี่ยเห็นไหม อยากออกแล้วไม่อยากอยู่แล้วหนีมาแล้วนะเนี่ยหนีมาแล้วเนี่ย หนีออกมาจากมือที่สามแล้วนะ หนีออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็ออกมาแล้ว หนีออกมาแล้วไปไหนอ่ะก็มาหาคุณนั่นแหละมาหาคุณ แต่อันนี้คือ หนีมาหาคุณนะมันเป็นความคิดหรือเปล่านะมาดูซิ ก็คิดอยากจะมานั่นแหละอยากจะมาเป็นความคิดก็จริงแต่ก็อยากมาจริงๆอยากมาขอโทษ มาขอขมา ขออภัยคุณ คือมาแสดงความจริงใจคืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เคยทำให้คุณใช่ไหม ที่ไม่เคย support คุณไม่เคยดูแลคุณแต่ไปดูแลมือที่สามใช่ไหมเขาก็จะทิ้งมือที่สามแล้วก็จะมาดูแลคุณ เขาไม่ได้มีแค่มือที่สามหรอกเขามีบุคคลอื่นด้วย มีเยอะมีตัวเลือกเยอะมีตังค์อะเนาะทำไมล่ะ why not why not seven <laughs> นั่นแหละแต่เขาก็สิ่งที่เขาทำนะเขาก็รู้สึกผิดนะแต่ก็ อยากจะมาขอโทษนะ สมมติถ้าคุณกลับไปดีกันกับเขาจะเป็นอะไรมาดูสิ คุณเหรอคุณไม่กลับหรอก คุณอยู่คนเดียวคุณมีความสุขกับตัวเองแล้วอะคุณไม่กลับหรอกใช่ไหมเพราะเป็น the world ไง คุณก็มีโลกส่วนตัวของคุณคุณ เขาเข้าไม่ถึงคุณหรอก เขาเข้าหาคุณไม่ได้หรอกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณเขาท่าน ขอโทษค่ะขอเข้ามาครับเนียงขอเข้ามาครับคือท่านอะ ไม่ให้เข้าใกล้คุณได้แล้วนี่เห็นไหม เกราะกำบัง คุณมีความสุขอยู่กับตัวเอง การงานของคุณ ใช่ไหมล่ะ ความสุขที่คุณหาได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องมีเขา นั่นแหละ แต่เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นทำไมถึงเกิดขึ้นคะทำไมเรื่องราวเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นเพราะว่า มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้วคือ ก็มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้วคุณก็เลยไปไงนี่ไงคุณเสียความรู้สึกตั้งนานแล้วคุณก็เลยไป นี่ไง มันก็คือมันเสียตั้งนานแล้วเนาะนั่นแหละ ก็ทำไงได้ล่ะ ก็คุณจากไปจากชีวิตของเขาสิ่งเหล่านี้ก็เลยเกิดขึ้น ตอนอยู่มันก็เป็น นั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ไงก็เลยไม่อยู่ไง ใช่ไหมล่ะ ไปยืนกอดจูบลูบคลำกับคนอื่นใครจะไปอยู่ใครจะอยู่ก็อยู่กับฉันคนหนึ่งกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว แม่งทำใจไม่ได้หรอก เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวออกมาแม่งยืนกอดจูบลูบคลำกันไหม อัปราอาราบาลจอยเมียปราสโร กูนักที่บ้านตึงอุ้ยไม่เพราะอย่า จอยเมีย อาสเตราหน่อย เจงใหญ่เจความ ผู้ชายคนนี้ นำไปขออีกใบหนึ่ง โอ้หนูก็ลูกป้าข้างบ้านจริงๆนิสัย โอ้โหเดินทางอ้าวเฮ้ยเดินทางเอาผู้ชายคนนี้เดินทาง เดินทางเว้ย เดินทางมาหาใครแล้วครับผม เดินทางมาหาใครไพ่พระออก เดินทางมาขอ เดินทางมาก็คืออยากเป็นคนดีอะนะ คืออยากเป็นคนดีเพื่อคุณ ไม่อยากเป็นแล้วไอ้พวกไอ้มีพวกมือที่สามรักซ้อนอะไรพวกนี้ไม่อยากมีแล้ว อยากเป็นคนดี อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอเค ถ้าไพ่พระออกมาก็คือ อันนี้ก็เป็นแบบเรื่อง เล่าเรื่องหนึ่งคือว่า สิ่งที่เขาเคยเป็นเคยทำเคยกระทำอะไรก็แล้วแต่นะเขาก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดี จากที่เขาไม่เคยเป็นที่ก็เป็นแต่ devil เป็นเจ้าชู้อะไรพวกเนี้ย คืออยากแบบรักเดียวใจเดียวมีคนคนเดียวเนี่ยเห็นไหมไพ่พระขึ้นก็คืออยากมีคนคนเดียว คือเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะ อยากมีแค่คุณคนเดียว แต่มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เราต้องดู แต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งไปก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยมาสรุป อย่าเพิ่งไว้ใจกับภาพลวงตามาดูตำแหน่งที่สองนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับตำแหน่งที่สองค่ะ